สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สุหม่องสุบ่อนเด้อ พบกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบกันยามเช้าพี่น้องเอ้ย เปิดมากินรถโลดพี่น้อง บ่าวรุ่งมาเอางัว บ่าวรุ่งมาเอางัว งัวโตเถิกชนเข้าเลยแต่ว่า งัวแม่ตา เอาเฟืองขึ้นก่อน
มันตึมแล้ว
<laughs> ทับสันได้บ่ ตอนงัวเถิกโตชนเข้าแล้วผัดบ่ เออ ดิ ผูกไว้
บอกมันเด้อ ไอ้นี่ แต่กู
เอา
เอาคุกกันหนึ่งค่ะ ก็บอกมันก็เอาเขาเลื่อนมันใส่
บ่าวรุ่งมาเอางัว ดึงติ ต้องไปดึงเสื่องทางนั้นน่ะ ดึงให้เรา <laughs> เด้ๆ มันสิขึ้น เอาตีนหน้า จับตีนหน้ามันขึ้น อย่าไปใกล้ก้นมันติหำ จับตีนหน้าขึ้นแล้วก็จับหางบาดนี้ ขึ้นลูก
มันบ่ดงกันมากนะ
มันบ่เตะ มันบ่อันนั้นดอก ทางหน้ามันบ่เตะนะฮะ เออ เออ เด้น่ะ ตีนเดียวดอก ดึง ดึง คันแม่นทางนี้ก็ดึงหางมันขึ้นได้ ตัวน้อยติมันเสียน่ะยาก เอางัวมาเลี้ยงคือเก่า ไผไปสิเลี้ยงบัดนี้เนาะ เดี๋ยวนะลุง ให้พ่อบ่ ให้พ่อเลี้ยง
เอางัวมาซักยาให้ท้องมัน
<laughs> จักไปสิซัก
มันจ้อยเหรอ
โอ้ยมันบ่แม่นมันบ่มันอึดอยากกินยามนี่นะ ฝนมันบ่ตก
อึดอึดมันก็บ่ได้
อ่า
อัน อึดมันก็บ่ได้อันจ้อย งัวน่ะ
เอางัวมาให้พ่อเลี้ยง จะน่าจะของคนสิไปไทย ไปไทยแล้วบ่มีไผเลี้ยง เออตัวนี้แหละนี่ งัวเถิกก็งามอยู่ งามอยู่ได้งัวเถิก ได้ดอน มันนั่น เด้อเด้อ
เอาไม่ดีกว่า
เออเอาไม้ค่ะมันสักกะโยงใส่ใส่ดอก อันนี้น้อยมาน้อยฮะนะงัวสิเหยียบเพิ่น
คอมันบ่ได้นะ
เพิ่นเข้าเลยนะ
เออเพื่อนเขาก็ต้องผูกคอมันน้ำตึง
ก็แล้วแม่
เชือก
ที่เนี่ย
แม่มันจูงได้ เอาแม่มันเคยเนาะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งห้ามอย่าพึ่ง เอาเชือกในคอในเข้าแม่มันน่ะตัวสั่นนะ
โอ้นั่นนี่
อยู่วะเลย
มันสิได้บ่
เดี๋ยวมันก็ดองกันเนาะว่ามันขึ้นรถ
นี่
มันดองอยู่แล้วแล้วผูกต้องผูกข้อมันนำ
ถูกไหมครับถูกอีกก้อน
เด้ มันบ่ได้ยาก เอาเชือกผูกข้อมันกระดอง
ลุงมาได้มึงมามึงก็มาให้เรา
เออเอามาส่งกำลังเอามาส่งเรา
เออเอาเชือกล่าหลังเอามาส่งแล้ว
เออนั่นเด้นั่นเชือกตัวนั่น นะฮะนั่น
ฟ้ารถคันนี้มันดอง ต้องนี่แหละเขาเกงออกมาแต่หน้า เพิ่นออกวิทเทียงสนะ เขาเอาใส่เอามาเลี้ยง
มันบ่เคยคืองัวหัน
โดด
ผู
โดดที่วิทเลยคารถ
กข้อทั้งผู้ห้ามผู้หูเงียบเข้าไปใกล้อันนั้นมันสิ
เขาจะเอาขึ้นสูงๆนะ ผูกใช่ไหม
พ่อมึงไปเบิ่งให้มันแน่มันผูกคอบ่เป็น
ผูกว่าต้องข้อนะ
ผูกคอแล้วมันมัดยกอะไรเด้อใส่มันหิ้วเขาคอมันได้ มัดไว้
มัดจอกไว้ซะก่อน ขอดเบิ่งซะก่อน มันสิดองใส่หัวน่ะ
เขาไปหากินจนมา
ถูกมันตามได้หมดแต่ เขาไม่ได้ลงหมดเลย
ผู้ไปป้าอยู่พูดแล้วไปเอา กระตาบ่
มันอวยได้เหนียว
เมื่อยพ่อเลี้ยงแม่บ่อยู่ปกติแม่อยู่แม่เลี้ยง แม่ไป มีครอบครัวใหม่แล้วก็เลย <coughs> ได้บ่
กันเหนือบ่ได้ยิน จักโตงัว
จังแหละสองโตนี่นะบ่ถึงสองถึงสามก็จะ
สองโต
มาสองโต
แล้วสิซื้อบ่
ถ้าเธอมาแต่งเมียวะซะ
เฮ้ยสิเอางัวมาแต่งงาน เอางัวนะครับ
งัวสองโต งัวสองโต เมื่อยพ่อเลี้ยง อันนี้มีแต่งัวแม่ตามีแต่งัวพันธุ์เรา นี่มีแต่งัวแม่ตา <coughs> งัวพันธุ์เรา 2 4 6 8ว่าไดเมื่อวานนี่ตัวหนึ่ง 10 12 14 16 18โอ้20 โตพี่น้องเอ้ย งัวแม่ตา20 โต กับงัวลูกงัวหลานเพิ่นน่ะงัวลูกเพิ่น อ้าวโต รถก็รถเอ้ยน้องเพิ่นเอาเมื่อมาเอานั่น มา รถทางพ่อเพิ่นนั่นแหละ รถไอ้น้องเพิ่น
ลงมาอยู่ เสื้อย่างกับมา ผูกตีนไว้น้ำ ตีมันเลย
<coughs>
เมื่อบ้านเก่าซื่อ ดอกไปทางไหนดอกเอามาเลี้ยงคุณคือเก่า เอาลูก
โอเคพี่น้องเราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องพายุเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงทุกคน
เอาแม่หัวบ่เลย
ฮะ
วัน คือต้องจับ
เออออกแล้วเข้าไหร่